มื้อนี้นำเสนอเมนู ผัดกะเพราครับผม มากับเฮาพ่อมาไหมเอ้า น้ำมันลงไป เยอะไม่ค่อยดีนะเยอะเอง เยอะหรือเปล่า เอาออกนิดนึงครับ นิดเดียวพอ พริกกระเทียมลงไป หัวพริกกันเด้อพี่น้องเด้อ คืออยากกินผัดกะเพราครับมื้อนี้ หัวมันหอมจากข้าวกัน โอ้ มันเฮาอย่างของมันเป็นหมาอย่างนี้ โอ้ ขัวหอมหอมกับพ่อแล้ว เห็นมันหอมกินใหม่กับพริกจังหน่อย อืม เอาหมูลงไปครับ หมูนี่ก็ลวกเรียบร้อยแล้ว ลวกดับข้าวมันไป ไปมันกินข้าว ไปกินข้าวพร้อมกันด้วยพี่น้อง เนี่ย เอาท้ายแล้ว ไม่ติดกระทะจังหน่อย จะไม่แซ่บ น้ำเปล่าลงไปครับ เอาน้ำเปล่าลงไปด้วยบ่ เดือดแล้วเดือดแล้ว อันนี้ผมปรุงรสกับ น้ำมันหอยเนาะ ใส่ลงไป ใส่ลงไป ปรุงตอนมันเดือดเดือดนี่แหละ ให้เครื่องมันเคี่ยวกันอยู่นี่มันจึงข้น แซ่บ อันนี้เนี่ย น้ำตาลนะครับ สูตรของผมก็คือเค็มหวานนะครับเค็มหวาน เผ็ดตามเค็มหวาน เค็มหวานแล้วก็เผ็ด อันนี้ผงนัวเด้อ สองคือกัน น้ำปลา อืม โอ้ท้องหอมแล้ว ใส่เพราะมันหอมครับแค่นี้พอ เคี่ยวเคี่ยว เคี่ยวจนมัน หมดละจนพอใจหมดละจนน้ำมันเหนียวมันเข้าเนื้อหมดละ สูตรไปสูตรมันเนาะ สูตรไปสูตรมันเดิน เคี่ยวไปเรื่อยเคี่ยวไปเรื่อย อ่ะเริ่มหอมแล้ว เอ้ยหอมบ่พี่น้องหอมบ่หอมบ่ คนนี้ห่วยเลยบ่นี่เนี่ยเบิ่งสีสันล่ะ บ่ต้องใส่ไอ้ซีอิ๊วดำครับ สีมัน สุดยอดอยู่แล้ว เดี๋ยวเติมน้ำจักหน่อยเนาะ เนี่ย สุดยอดสุดยอดนี่ใบกะเพราครับ ใบกะเพราก็ออกแบบ ขี้ห้ายขี้ห้ายแหน่จักหน่อยเนาะ เก็บอยู่ข้างทางครับ บ่ได้ไปซื้อเอาดอกครับ <laughs> ชิมมันกันบัดนี้ ชิมกันชิมกัน แซ่บแล้ว แต่มันออก ออกเค็มกับเผ็ด ว่าต้องเติมน้ำตาล อีกช้อนหนึ่ง ก็สิเป็น ผงนัวหนึ่ง น้ำตาลสาม ก็สิพอดี น้ำก็ ทัพพีสองทัพพี ชิมไหมชิมไหม อืม แซ่บแล้ว ใบกะเพราครับ ลงไปเลย เนี่ย เบิดเลย แซ่บกว่าตลาดนัดครับ อ้าวละ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาเด้อบัดนี้ กินข้าวน้ำกันครับ หอมห่วยๆ เนาะเรียบร้อยแล้วเคลียร์พื้นที่ เสิร์ฟเลยครับใส่จานเลย สุดยอดสุดยอด สีสัน หอมห่วยๆบ่พี่น้อง บ้า เอ้ยเบิ่งจิล่ะ ผู้ใดมัก คลิปแบบนี้ให้กับเขา บ้านๆแบบนี้ครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ เป็นกำลังใจให้กันและกันครับ เอา กันถือใจก็กดไปกันบ่ถือใจก็ สร้างมัน <laughs> อุ้ย เป็นตาสะอ่อนแฮงพี่น้องเบิ่งไกลๆดิล่ะ ปาดเป็นตาเสียบเนาะ น้ำข้นพอดี สีสันใช้ได้ โอ้สุดยอดสุดยอดเอาซิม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  ซิมกันครับ อื้อหือ แซ่บดีพี่น้อง เขาไม่ได้ย่องเจ้าของหรอก สุดยอดเลย กินกับข้าวนี่ เยี่ยม คลิปหน้าเจอกันไหมครับกับเมนูต่อไปบ่ฮู้คือกันเสียเมีย กินข้าววะ